สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
คุณผู้ชมแล้วก็ลูกบ้านชีวาทัยทุกท่านค่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเพราะว่าพี่เบสบอกว่าเราจะมีของขวัญเรียกว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกบ้านของชีวาทัย
ใช่ครับ แน่นอนครับผมในโอกาสครบรอบ สิบสาม ปีชีวาทัยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองเรียกได้ว่าแจกรางวัลใหญ่มาก
อ๋อใหญ่ชนิดที่ว่าทุกคนต้องร้องว้าวเลยนะคะ
นะครับ
เพราะว่ารางวัลใหญ่ที่ลูกบ้านมีสิทธิ์ลุ้นกันนั่นคือรางวัลเงินฝากมูลค่า
หนึ่งล้านบาทครับผม
อุ๊ย คือปกติเราซื้อคอนโดซื้อบงซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือมีแต่มีแต่เสียใช่ไหมแต่ชีวาไทยนั้นมีแต่ให้
ใช่ อย่างโครงการนี้อย่างโครงการนี้ โครงการนี้ราคาแอบกระซิบว่าไม่ถึงสองล้าน
อ่า ค่ะ ไม่ถึงสองล้าน
ใช่ครับผมแต่ว่าลูกค้าถ้าเป็นผู้โชคดีจะได้รางวัลบัญชีเงินฝาก
อืมเพราะฉะนั้น ค่ะ
หนึ่งล้านบาท
โอ้ก็คือไปลุ้นเอานะคะก็สำหรับลูกบ้านชีวาทัยทุกท่านที่วันนี้เนี่ยบอกว่าเพิ่งจะซื้อคอนโดบ้านเดียวทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศจากชีวาทัยไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะคุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นแน่นอนกับหนึ่งล้านบาทนี้
ใช่ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ CHEWATHAI นะครับ
ค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายนะครับ ได้รับ feedback การตอบรับของแคมเปญ สิบสาม ปีที่ดีมาก
คือต้องบอกว่าทางชีวาทัยเนี่ยเราก็มีการคัดสรรอยู่แล้วว่าแต่ละโครงการที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ในทำเลที่ดีจริงๆเดินทางไปไหนก็สะดวกใกล้กับห้างสรรพสินค้าใกล้โรงเรียนใกล้กับแหล่งอาหารนะคะอยากจะแบบว่าเดินตลาดนัดก็ใกล้
นะครับ ใช่ ตรงนี้ใกล้เซ็นทรัลด้วยนะ
อ๋อ
เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นิดเดียว สามนาทีถึง
ใช่แล้วค่ะโซนตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในละแวกของโซนโชคชัยสี่
นะครับ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นทำเลทองอีกเช่นเดียวกันนะคะและอย่างที่บอกว่าวันนี้ลูกบ้านที่ได้ซื้อจะเป็นคอนโดบ้านอะไรก็แล้วแต่จากทางชีวาทัยไปในแต่ละโครงการตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมสามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยเราก็มีรายชื่อมาเกือบร้อยรายชื่อเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเชิญกล่องรางวัลเลยครับ
อ่าโอเคค่ะมาเลยค่ะ
นะครับ อันนี้คือกล่องรางวัลนะครับผมของคนที่ เขียนฉลากมานะครับซึ่งอันเนี้ย
ใช่เดี๋ยว ไหนไหนพี่เบสลองหยิบมาให้ดูคร่าวๆได้ไหมคะว่า
เรา
เยอะขนาดไหน
ต้องบอกว่าเรารวมมาแล้วทุกโครงการเลยนะครับ
รวมมาทุกโครงการเลยใช่ไหมคะอ้าวโอ้
นี่เลยนี่หมดนี่เลย นะครับนี่
เยอะนะเนี่ย
แอบแอบเห็นรายชื่อคุณบ้างไหมอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะจับใส่กล่องรางวัลแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยนะครับใส่กล่องรางวัลกันเลย
อย่างที่บอก วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะคะกับการให้คุณได้ร่วมแคมเปญนี้สำหรับลูกบ้านชีวาทัยทุกท่านเลยนะคะฉลองครบรอบ สิบสาม ปีชีวาทัยตอนนี้เนี่ยพี่เบ๋เขากำลังบอกว่า หย่อนหย่อนรายชื่อ อ่าเรียบร้อยทำการล็อกเลยจ้ะ อ่า
นี่เลยต้องบอกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการจับรางวัลกล่องนี้เลยนี่
เพื่อความโปร่งใสขออนุญาตเอาป้ายออกนะคะ อันนี้คล้ายๆกับเลขที่ออกไม่ใช่
ใช่
<laughs> อันนี้นะคะเราก็หมุนให้ดูเลยว่า ด้านในนี้จะเป็นชื่อของลูกบ้านนะคะที่ได้ซื้อในแต่ละโครงการของชีวาไทยเนี่ยภายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลอะไรไป แล้วอย่างที่บอกว่าเราแจกทั้งหมด สิบสาม รางวัล
ใช่ครับ
รางวัลใหญ่นะคะเป็นรางวัลเงินฝากมูลค่า หนึ่งล้านบาท แล้วก็อีก สิบสอง รางวัลเป็นอะไรคะพี่เบส
สิบสองรางวัลนะครับเป็น gift voucher นะครับจากเซ็นทรัลนะครับมูลค่ารางวัลละ สามหมื่น บาท
โหก็คือช็อปได้เลยเนาะ
ใช่ครับรวมทั้งสิ้นนะครับ
ดีจังเลย
สามแสนหกหมื่น บาท
เยอะมากนะคะเป็นการคืนกำไร
นะครับ
เป็นของขวัญคืนกำไรให้กับลูกบ้านชีวาไทยนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าดูดูแล้วอยากจะลุ้นแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจับรางวัลกันก่อนไหมคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจับรางวัลเล็กกันก่อนนะครับรางวัลเล็กของเรานี้ก็รางวัลละ
โอเค
สามหมื่น เบา
อ่ะก็จะเป็น voucher จากทางเซ็นทรัลนะคะมูลค่าสามหมื่น
ๆใช่ครับ
บาท เราจะจับทีละ
สี่รางวัล
สี่รางวัลนะคะ ผู้ที่จะมาจับรางวัลให้กับเราเนี่ยก็เป็นท่านผู้บริหารของเรานะคะ ในโครงการของทางชีวาไทยนั่นเองค่ะ
ครับ
ท่านแรกเป็นใครคะพี่เบส
ท่านแรกนะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะครับของโครงการบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือพี่เอกนะครับคุณรัตณัฐนันท์รัตนาพันธ์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่เอกครับเชิญครับ
ขอเรียนเชิญพี่เอกเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอกแล้วนะคะ ผู้ที่จะมาจับรางวัลสี่รางวัลแรกเป็น voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า
ใช่ครับผม
สามหมื่น บาทค่ะ
ขออนุญาตพี่เอกจับรางวัลเลยครับสี่รางวัลครับขออนุญาตหมุนนิดนึงพี่อ่า
จับทีเดียวสี่รางวัลเลยไหมคะพี่เบส
ใช่ครับสี่รางวัลเลยครับ อันนี้คือผู้โชคดีทุกโครงการนะครับซึ่งพี่เอกนะครับจะเป็นผู้ที่ดูแลโครงการบ้านของเรานะครับ ขอให้จับได้บ้านเยอะๆนะพี่อย่ามองนะพี่อย่ามองอย่ามองอย่ามองอ่าส่งให้น้องเลยครับ
อ่าหนึ่งรางวัลแล้วนะคะ
รางวัลแรกนะครับ รางวัลที่สองครับ รางวัลที่สาม
และรางวัลสุดท้าย
อ่า
โอเคค่ะ
โอเค ได้พี่เอกยืนยิ้มแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตประกาศรางวัลนะครับสี่รางวัลแรกคนละสองใบ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่เบสประกาศก่อนเลยสองท่านแรกได้แก่
ครับท่านแรกครับได้แก่คุณ ชิดสมัยพิมพ์โสมนะครับจากโครงการชีวาโฮมกรุงเทพปทุมครับ
เย้ยินดีด้วยนะคะ
ท่านต่อไปครับ
และท่านต่อมาค่ะคุณอังวราบรมวงศ์ค่ะ เป็นลูกบ้านนะคะจากทางโครงการชีวาไทยนะคะตัว
โชคชัยสี่
ซี ซี สี่
โชคชัยสี่
โชคชัยสี่ก็คือที่นี่อ่าก็คือเป็นตัวของโครงการคอนโดมิเนียมว้าวยินดีด้วยนะคะ
ที่นี่เลย ใช่ครับ โชว์ให้กล้องดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเราโม้ อ่าต่อมาค่ะ
ต่อไปท่านที่สามนะครับผมผู้โชคดีได้แก่คุณดุษฎีโรจการครับชีวาไทยเรสซิเดนท์ทองหล่อครับ
เย้ และท่านต่อมานะคะที่ได้รับ gift voucher นะคะจากทางเซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทได้แก่คุณหนึ่งฤทัยเสี่ยงอินอ่านผิดขออภัยนะคะโครงการชีวาทัยเกษตรนวมินทร์ค่ะ
มาแล้วนะครับสี่รางวัลแรกนะครับเป็น gift voucher มูลค่า สามหมื่น บาทจากเซ็นทรัลนะครับนะครับ
เรียบร้อยแล้วสี่รางวัลแรกที่พี่เอกมอบโชคให้
สี่รางวัลแรกนะครับกับขอบคุณพี่เอกก่อนเลยนะครับขอบคุณพี่เอกครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสี่รางวัลแรกนี้เราก็จะให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ ต่อกันที่สี่รางวัลต่อมานะคะกับ gift voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทค่ะ
ครับแน่นอนครับผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับเรียนเชิญคุณอัญพัฒน์ธีรภักดีพงศ์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับฝ่ายขายและการตลาดนะครับของโครงการนี้เลยครับเชิญพี่น้ำหวานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งพี่หวาน
อันนี้จับเฉพาะของตัวเองเลยไหมพี่
จะจับมาทั้งหมดสี่รางวัลเช่นเดียวกันค่ะ
<laughs> ลุ้นกันลุ้นกัน นะครับ โอเค นะครับเชิญพี่น้ำหวานครับสี่รางวัลครับพี่ อ่า
อ่าหนึ่งรางวัล สองแล้ว
สามแล้ว สี่แล้วแม่นนะเราอะ
ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่หวานเนี่ยรอรุ้นไปกับเราเลยเนาะ
โอเค นะครับ
มาดูกันค่ะว่าสี่ท่านที่โชคดีได้รับ voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทนั้นเป็นใครค่ะ
ท่านแรกครับผม อันนี้คือท่านที่ห้าเนอะถ้ารวมแล้วคือท่านที่ห้านะครับ คุณชาญชัยวรชาติตระกูลครับชีวาทัยฮอมาร์คลาดพร้าวโชคชัยสี่ครับ
และท่านต่อมาค่ะได้แก่คุณมาลินีปูราพิธีค่ะจากโครงการชีวาบิสโฮมเอกชัยบางบอนค่ะ
ท่านที่สามครับผม สำหรับรอบนี้นะ คุณเจมส์ช่วยอุปการครับโครงการชีวาทัยฮอมาร์คลาดพร้าวโชคชัยสี
เย่้ และ ท่านต่อมาค่ะคุณชัยชัยแซ่ฟงจากโครงการชีวาทัยเกษตรนวมินทร์ค่ะ
นี่รอบนี้คอนโดมารัวเลยขอบคุณพี่น้ำหวานด้วยนะครับขอบคุณคร
อ๋อยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากเลยัค่ะผ่านไปแล้วทั้งหมดแปดรางวัลสำหรับ
บ
voucher เซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทและยังมีอีกสี่รางวัลสุดท้ายสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
ครับผมมีสี่รางวัลนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณจิรพัฒน์ฉัตรเพชรครับผมรองกรรมการผู้การฝ่ายขายและการตลาดของชีวาทัยท่านหนึ่งครับเชิญครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้นะคะจับรางวัลมาสี่รางวัลเลย
พี่ปุ๊กอีกสี่รางวัลพี่เอาแม่นๆนะพี่ อ่าเชิญครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณพี่ปุ๊กครับ
โอเคค่ะ
สำหรับทั้งสี่ท่านนี้นะครับท่านที่เก้าถึงสิบสองนะครับที่ได้รางวัล Gift Voucher มูลค่า สามหมื่น บาทจากเซ็นทรัลนะครับ ท่านที่เก้าเนาะ
อืม
คุณสรไกรจรูญสิริครับชีวาโฮมสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศ
เย้ ยินดีด้วยนะคะ และท่านต่อมาค่ะ คุณสศิชา คูสมิธ จากโครงการชีวาโฮมกรุงเทพปทุมธานีค่ะ
ชีวาโฮมมาเยอะมากเลยนะครับ ท่านที่สิบเอ็ดนะครับ คุณปิยนุชดินวันครับชีวาทัยฮอลมาร์คจรัญสิบสาม้
เย ยินดีด้วยค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะสำหรับ voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทได้แก่คุณสุรชัยสงวนชีพจากโครงการชีวาโฮมกรุงเทพปทุมธานีค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ อุ้ยผ่านไปแล้ว สิบสอง รางวัล gift voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานของเราติดต่อกลับไปแน่นอน แล้วก็รางวัลสุดท้ายนี้เชื่อว่าลูกบ้านทุกท่านหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยต้องแบบตื่นเต้นมากแน่เลย เพราะว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่าใครจะโชคดี
ใช่ครับรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลเงินฝากมูลค่าหนึ่งล้านบาทกันเลย
อืมเยอะมากนะเอาละค่ะตอนนี้เชื่อว่าทุกคนรอคอยสำหรับช่วงเวลานี้อยู่แล้วนะคะ กับรางวัลใหญ่ของเรานั่นก็คือ
บัญชีเงินฝากมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
หนึ่งล้านบาทนะคะซึ่งรางวัลนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่นะคะเรียกได้ว่าเป็นท่านผู้บริหารของเรา
ผู้บริหารสูงสุดเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณบุญชุนเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทชีวาทัยจำกัดมหาชนครับเชิญครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บริหารท่านอื่นด้วยมาเป็นสักขีพยานค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านครับ
ที่จะมาร่วมลุ้นรางวัลนี้ เรียนเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ นะครับก็มีผู้บริหารที่จับรางวัลเมื่อสักครู่ทั้งสามท่านนะครับแล้วก็จะมีคุณเจิดพงษ์แล้วก็คุณยุทธนาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
โอเคค่ะ เชื่อว่าหลายคนพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เดี๋ยวเราจะขอ ให้คุณบุญนะคะได้จับรางวัลหนึ่งรางวัลเท่านั้นค่ะสำหรับรางวัลใหญ่ของเรารางวัลเงินฝากมูลค่าหนึ่งล้านบาทกับการฉลองครบรอบ สิบสาม ปีชีวาทัยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณบุญจับได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงอ่านี่ดูกันนะครับว่าใครจะได้หนึ่งล้านบาทนะครับรางวัลนี้ เบรกปั๊บอ่าเชิญครับ
มา
หนึ่งล้านครับหนึ่งล้านครับ ห้ามมองนะครับห้ามมอง
มองห้ามมอง
คนข้างหลังลุ้นมากเลยครับ ว่าจะเป็นรางวัลของโครงการใครนะครับ
เออ
ผู้โชคดีรับรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการนำรางวัลไปมอบให้ถึงบ้านเลย้
โอ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นใครที่เป็นผู้โชคดีเราจะมีการติดต่อกลับไปทันทีด้วยนะคะ
นะครับ โอ้ ผู้โชคดีรับรางวัลเงินฝากนะครับ มูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ได้แก่คุณ
คุณ
คุณเมธานิมมานวันครับ จากโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้า
ได้รับรางวัลเงินฝากมูลค่าหนึ่งล้านบา
หนึ่งล้านบาท
ท
วู้ ดีเลยดีเลย
ดีใจแทนเลยนะคะนี่ก็เป็นรางวัลใหญ่นะคะสำหรับวันนี้เลยกับการฉลองครบรอบ สิบสาม ปีชีวาทัยนะต้องขอขอบคุณนะคุณบุญแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาจับรางวัลแล้วก็มาเป็นสักขีพยานในครั้งนี้
ขอบคุณทุกท่านครับ ใช่ครับ และแน่นอนครับผมยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเราก็มีการจับรางวัลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นตอนนี้ใครยังไม่ซื้อรีบซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
กับโครงการของชีวาทัยทุกโครงการเลย ไม่ว่าซื้อที่ไหนก็ได้คุณบุญใจดีครับ แน่นอนเดือนหน้ามีแจกหนึ่งล้านบาทแน่นอนครับผม
อ๋อแจกอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังตัดสินใจอยู่รีบตัดสินใจค่ะชอบโครงการไหนเนี่ยไปเลือกสรรกันได้สอบถามทีมงานได้เลยนะคะพี่ๆชีวาทัยใจดีทุกคนค่ะ
ครับแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะมีการนำเงินฝากไปให้ลูกค้า แต่เดี๋ยวเราจะมีการโทรหาลูกค้าเลย
โอเคค่ะได้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเรามาดูกันดีกว่าว่าลูกค้าเนี่ยจะตื่นเต้นดีใจขนาดไหนค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้ากันครับ
เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราได้รายชื่อผู้โชคดีมาแล้วเราจะทำการโทรไปหาผู้โชคดีของเราเลยนะคะที่ได้รับรางวัลใหญ่กันไปพี่เบสโทรเลยค่ะติดแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหลครับ
อ่า
สวัสดีครับเรียนสายคุณเมธานิมมานวันครับ
ครับครับผม
ครับ ผมโทรจากโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้านะครับคุณลูกค้าจองโครงการชีวาทัยปิ่นเกล้าไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับอันนี้อ่าจะมีคนมาแจ้งข่าวดีให้กับคุณลูกค้าทราบครับครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับคุณเมธาครับ
ครับ
ผมชื่อบุญนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทชีวาทัยจำกัดมหาชนนะครับ
อ๋อครับครับคุณบุญครับครับผม
ถ้า เอ่อวันนี้เรามีการจับฉลากวันเรามีการจับรางวัลนะครับในการฉลองสิบสอง สิบสามปีของชีวาทัยนะครับคุณเมธาทราบไหมว่าเรามีเรามีการจับรางวัลวันนี้ทราบไหมครับ
อ๋อทราบครับทราบครับผม
ครับ แล้วคุณเราคือคุณเมธารู้ไหมว่าตัวเองได้รางวัลอะไรไหมครับ
เออไม่ทราบครับผม
คุณเมธาได้รางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับ
อันอันนี้เสียงเสียงลูกใช่ไหมคะ
<laughs>
หรือเสียง
ครับ
ได้หนึ่งล้านบาทเหรอครับ
คุณแม่
ใช่ครับใช่ครับได้ได้เป็นรางวัลเอ่อเงินสดหนึ่งล้านบาทนะครับ
เป็นบัญชีเงินฝากหนึ่งล้านบาทนะ
ครับ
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 ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าดีใจดีใจมากเลยอ่ะ
คุณ คุณเมธามีอะไรจะพูดไหมครับตอนนี้อ่อนแออยู่นะครับ
เออ เออ เออพูดไม่ออกครับ พูดไม่ออกครับ
ครับครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมีการติดต่อกลับไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับมีอะไรจะพูดเพิ่มเติม
ครับเดี๋ยวทางเรานะครับจะมีการไปมอบรางวัลให้คุณเมธาถึงที่เลยนะครับยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วย
โ
ครับขอบคุณ
ครับ
ห
ครับครับ
รับรู้ได้ถึงความดีใจเสียงกรี๊ด
ดีใจดีใจ ครับ
โอ้ย
นำมาก่อนเลย
คุณลูกค้าดีใจมากนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกบ้านหรือว่าใครกำลังตัดสินใจจะซื้อคอนโดทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศจากทางชีวาทัย แต่ละโครงการทำเลดีทั้งนั้นค่ะ รีบตัดสินใจกันซะ เพราะว่าเรายังมีการจับรางวัลอีกหนึ่งรอบช่วงเดือนพฤษภาคม
ใช่ครับ
ใช่ครับช่วงนี้นะครับใครยังไม่ได้จองนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแจกเหมือนกันแบบคุณเมธานี่เลยคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลรับรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากเราก็ได้นะครับ
โอ้ ก็สามารถไปลุ้นกันได้นะคะ ตอนนี้รีบตัดสินใจกันได้เลย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณบุญมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมตื่นเต้นกับเรานะคะ แล้วก็มอบรางวัลใหญ่ให้กับลูกบ้านชีวาทัยนะคะ ยังไงพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าในการมอบรางวัลกับการครบรอบ สิบสาม ปีชีวาทัย วันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้งสามคนแล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ